สวัสดีค่ะ ชื่อการบูลนะคะ วันนี้มีสิ่งที่จะมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับการสักคิ้ว สักขอบตาและสักปากนะคะ ครั้งแรกที่ทำนี่รู้สึกตื่นเต้นมากกลัวมากนี่ยอมรับนะคะ แต่ว่าพอไปทำแล้วที่ร้านนี้เขาดีมากเลยนะคะ สะอาด บริการก็ดี ช่างผู้ผู้ที่ทำก็ชำนาญการนะคะ จากคนที่ว่าไม่เคยมีคิ้วเลยเป็นคนที่แบบคิ้วน้อยมาก ขนตาก็ไม่มี ปากก็จะรู้สึกว่าคล้ำๆมาโดยตลอดนะคะ เพราะว่าเป็นสาวออฟฟิศธรรมดาคนนึง ทีนี้ว่าพอลองไปทำแล้วน้องๆ เอ็ม ซี น้องนิกกี้นะคะ เป็นพริตตี้ของเราก็คือแนะนำมาว่าที่นี่ดีมาก แล้วก็เป็นการแนะนำที่ว่าเออเขาจะดูการทำนะคะ จะดูคิ้วของเราลักษณะของเราว่าเป็นยังไงเหมาะกับทางแบบไหนที่จะทำเขาจะวาดให้เราดูก่อน จากนั้นเขาก็จะบอกเราว่าเออ หน้าที่การงานของเราจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ความรักของเราจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ครั้งแรกที่ฟังมาก็คือไม่เชื่อนะคะ แต่พอไปทำแล้วนี่มั่นใจเลยค่ะว่าใช่ใช่จริง ๆ อย่างที่อาจารย์บอกเลยนะคะ ว่าทำแล้วก็คือหน้าที่การงานเราเปลี่ยน จากที่ว่าอยู่ออฟฟิศธรรมดานะคะ ก็มีการขยับเขยื้อนขึ้น ปรับตำแหน่งขึ้น เอาเป็นว่าดีในทุกด้านเลยนะคะ สำหรับร้านนี้ลองค้นหาดูได้เลยนะคะ Facial Art สาม ดี ค่ะ อาจารย์เฟียอาจารย์ยุ้ยนะคะ อยู่ติวานนท์ซอยเจ็ดนะคะ ทำให้สาวออฟฟิศธรรมดาคนหนึ่ง ที่แบบขี้เหร่ขี้เหร่คนหนึ่งนะคะ ดูดีขึ้นมาได้ สังเกตสิคะคิ้ว โอเคขึ้นไหมคะ สีปากก็โอเคขึ้นนะคะ ส่วนตานี่ กรีดมานะคะ อืม เอาไงดีล่ะ คือจากที่ว่าไม่ต้องแบบ กรีดอายไลเนอร์กรีดอายไลเนอร์แบบ เกร็งอะไรอย่างเงี้ย คือแบบจะมีเส้นทำให้ตาเราดูหวานรองรับกับคิ้ว ทุกอย่างโอเคหมดเลยนะคะ ถามเรื่องอาการเจ็บมีไหมไม่มีเลยนะคะ เพราะว่า คือเขามียาชาที่แบบดีมากเลยนะคะ คือทำไปนี่ช่างก็จะถามเราตลอดเลยนะคะ ว่าเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเจ็บบอกได้นะคะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือวันนั้นตัดสินใจทำสามอย่างในวันเดียวเลยนะคะ เป็นคนที่กลัวนะคะ แต่ทำสามอย่างในวันเดียว <laughs> ไม่น่าเชื่อนะคะ สรุปแล้วที่นี่ดีมากเลยนะคะ ร้านสะอาด บริการเป็นกันเอง ราคาก็โอเคนะคะ สาวๆชอบมาทำกันที่นี่นะคะ แต่ว่าถ้าไม่เชื่อนี่ต้องมาเลยนะคะ ไม่มาไม่รู้นะคะ